ล้านกว่าบาท สามารถซื้อที่ดินได้ตั้ง2ไร่กว่า ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนแบบนี้ ของตำบลโขมง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี มีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าเข้ามาถึง มีน้ำประปา ที่ดินยังใช้ทำสวนผลไม้ได้ อยู่ใจกลางชุมชน ติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างถึง 71 เมตร เปิดทำการขายวันนี้ เพียงแค่ 1,500,000 บาท จะปลูกบ้าน หรือว่าแบ่งขายก็สามารถทำได้ในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าที่ดินอยู่ในความเจริญ เราจะห่างจากจุดชมวิวเนินนางพระยา เพียงแค่ 13 กิโลเมตร เราจะห่างจากชายหาดทะเลเจ้าหลาว เพียงแค่ 16 กิโลเมตร ห่างตัวเมืองจันทบุรีเพียงแค่ 24 กิโลเมตร